แต่เข้ามาก็เจอเลยครับ หาง่ายนะครับ
สวัสดีครับพบกับ Tampaidoo นะครับ วันนี้เราจะ พาน้องจีเจไปชมหมูเด้งกันนะครับ น้องจีเจมา
ครับถึงแล้วครับสถานีคอกละมั่ง
เตะฟุตบอลนะครับสถานีอะไรเนี่ย สถานี
นะครับมีที่ว่างขึ้นได้เลยนะครับ เรามีที่ว่างขึ้นได้เลยครับมีบัตรมีตั๋วแล้วซื้อได้เลยนะครับ
เราอยู่ที่
ครับผม
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ขึ้นได้เลยครับขึ้นมาได้
ตอนนี้
เจ็ดสิบบาทครับสองคนนะครับ
นี่นะครับ
ไม่มีสแกนนะครับ ครับผม
นี่นะครับ ใครเข้ามาชมเดี๋ยวเราไปชมหมูเด้งกันนะครับ
ครั้งเดียวนะครับ
สักครู่นะครับ เดี๋ยว
นะครับใช้ได้ทุกคันนะครับ
สำหรับช่องคนรักช้าง แอท จี เจ นะครับ มาเที่ยวชลบุรีนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูหมูเด้งกันนะครับ ที่หลงทางไปชมเสือมานะฮะ เราต้องขึ้นนั่งรถ นี่ แอท จี เจ นะครับ นะครับเป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นของศรีราชานะครับ ฮิปโปโปเตมัส เพนกวิน ช้างเอเชีย เราจะไปดู หมูเด้งเท่านั้นนะครับ เพราะเราต้องรีบกลับทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเรา ตามรถ ขนส่งไปนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น สวนสัตว์ที่ใหญ่มากนะครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ นี่ผู้ชม นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากนะครับ โอ้โห แบบ แออัดเลยครับ ต้องจอดรถไว้นะฮะ นี่มีทางเข้าแล้วนะครับ ผ่านช่องทางแคบเข้าประตู รถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ จะมีรถบริการอยู่นะครับ ก็ ผู้ใหญ่ สามสิบห้า เด็ก ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ นี่ นู่น อันนั้นซุ้มเพนกวินหรือเปล่า
ด้านหน้าเราครับเป็นที่อยู่ของแพนกวินนะครับ
แพนกวินนั่นไง
มีเพนกวินมีค่างห้าสีมีตัวกินมดยักษ์มีนกแก้วมาคอมีงูอนาคอนด้ามีหนูคาปิบาร่ามีเต่าทารังก้าหรือว่าเต่ายักษ์นะครับ
งูอนาคอนด้าเหรอ
เราสามารถเดินผ่านสล็อตผ่านฮิปโปแม่มะลินะครับไปหาหมูตุ๋นหมูหวานหมูเด้งได้นะครับ แล้วไปขึ้นรถที่ยีราฟนะครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับลงตรงนี้นะครับใครจะดูหมูเด้งลงตรงนี้นะครับ
ไปดิผ่านหมู เด้ง ใช่ลงตรงนี้หมูเด้ง
เดินทะลุป้ายเหลืองไปเลยนะครับ
ได้ไปลง
ดูสัตว์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดินทะลุป้ายเหลืองแล้วไปขึ้นรถที่ยีราฟนะครับ
หมูเด้งหมูเด้ง ขึ้นรถที่ยีราฟ
ยีราฟ
ครับผม เสนา
นี่นะครับ เขาให้หมูเด้งลงตรงนี้นะครับ อะไรอ่ะ อายา สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมหมูเด้งกัน
เขาเขาชื่ออะไรนะนกนกอะไรนะ
เขาให้ลงตรงนี้นะครับ พอดีแอดวันนี้ก็บาดเจ็บขาด้วยนะฮะ
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้เนี่ยเหรอ
ก็มันหางชมพูนิดๆไม่
ใช่เหรอ ไม่ทราบเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู หมูเด้งกันนะครับ
อาเลตแพนกวิน
ไปแอดจีเจนำไปเลย หมูเด้งไปทางไหนครับสวัสดีครับผู้ชมกัน สวัสดีครับรถมา อุ้ยบินไปแล้ว
ครับโชว์เพนกวินนะครับบ่ายสองโมงตรงนะครับ
ฟลามิงโก้บินไปนู่นแล้วครับโอ้โหขึ้นไปกิ่งไม้นู่นนะครับ ไป เราไปเจาะจงหมูเด้งอย่างเดียวเลย เพราะเราต้องเดินทางกลับทางสู่จังหวัดเชียงใหม่นะแต่เราก็ พาแอดเจมาในเมื่อเรามาทางโซนชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะครับ โอ้ นี่คือตัวอะไร
ตัวที่มันกินมดตัวเหลือง
ชะมดเหรอเออนี่นี่คือชะมดนะเราพัน
ชะมด กาแฟขี้ชะมด
อ๋อ
ในกาแฟขี้ตัวนี้แหละ ที่ลิ้นมันจะยาวมากๆเข้าโพรงโพรง
นี่ครับอันนี้ชะมดเราผ่านชะมดมาป่ะเราเดินไปหา หมูเด้งก่อน ทางไหนครับไปได้นี่ไดโนเสาร์นะครับ แต่ของปลอมนะครับ
นิดเดียว
นี่อะไรเอ่ยอนาคอนดา ใช่เหรอ ตัวเล็กเหรอ
เบบีมี น้องก็อยู่อย่างเหงาๆ
อืมเงียบเงียบไป งูอนาคอนดาเขียว นี่นะครับ แต่เขาตัวเล็ก
อนาคอนด้า
ไปต่อไปทางนู้น เราจะต้องไปหาหมูเด้งตามหาหมูเด้งให้ได้นะครับ คาปิบาร่า โอ้ กะปิปลาร้าเนี่ย ใช่เหรอ ฮะ
คาปิบาร่าคาปิบาร่า คาบิบาร่า
คาบิบาร่านะครับ เหมือนในการ์ตูนเหรอ ไม่เคยได้ดูเลย แต่เขาบอกว่าคาปิบาร่านะครับ
กับปิบาร่า
กะปิปลาร้า โอ้ไปไปทางไหนต่อ
น้องมีบ้านนี่บ้าน
ไป เดินตามเขาไปนะครับ นี่ไง เจอแล้ว ย่านฮิปโป แม่มะลิ ไปทางซ้ายนะครับ โอ้ เดี๋ยวครับ
แม่มะลินี่เราเจอตั้งแต่อยู่ในอันนี้
เขาดิ้นเหรอ
เขาดินย้ายมานี่ไงก่อนที่จะย้ายมานี่เราไปเจอแม่มะลิก่อน
อ๋อ ช่อง Tampaidoo เคยไปตอนที่ปิดเขาดินนะครับ แม่มาริ เจ้าแม่มาริ มาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ แม่มารินะครับ เราไปชมกัน นะครับ รถมา สักครู่นะครับ รถ วันนี้คนนักท่องเที่ยวก็เยอะ หนาแน่นพอสมควรนะครับ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ยนี่นะครับ คาปิบาร่า หนูซ่า พาตะลุย อ๋อ
เออมาก่อนเวลาสาม
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในต่อนะครับ เดี๋ยวยังมีสัญญาณดีอยู่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวเราจะเดินพาชมเข้าไปนะครับ เพื่อตามหา เจ้าหมูเด้งไว้ทางไหนไม่ทราบ นี่เปล่า โอ้ย นี่ไง หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง Happy one birthday เอ้า หมูเด้งเป็นวันเกิดเหรอนี่ เดี๋ยวนะครับ แอด จี เจ หายไปแล้วครับ ตอนนี้ สักครู่นะครับ แอด เดี๋ยวตามหา แอด จี เจ ก่อน
ที่มันเกาะป๊าป๊าเอาลูกไปดูตัวนู้น
อ๋อ นู่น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 เห็นครับ ตัวที่กำลังไต่
อ๋อ
ตัวไต่อันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน ไต่โชว์ นู่นหมูเด้งไปทางซ้าย จะแอดเจเจละ นี่ไง นี่คือตัวอะไรนะ สล็อตสองนิ้วอ๋อเราไปดูกันนะครับกำลังปีน ปีนป่าย เจ้าสล็อต
มาหันหน้ามาก่อนที่น้องจะเข้าแล้ว เจ๊หันหน้ามาหันหน้ามาก่อนที่น้องจะเข้า
กำลังขึ้นบ้านอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ่ายไหมถ่ายไหม
นั่นแหละแต่เรากำลังขึ้นบ้าน
เดี๋ยวโชว์ย้อนกลับ ไปเราไปหาหมูเด้งกันต่อ
เร็วๆที่เจอสล็อตเดินช้อน กำลังจะเข้าบ้าน อยู่นี่ใช่ไหมสิบนาทีถึงจะเข้าถึงบ้าน
นี่คือเจ้าสล็อตเหรอ
นิดเดียวคุณแสบ
ชื่ออะไรสล็อตเหรอ สล็อตสองนิ้ว
จะหลับแลไม่หลับแลง่วง ต้องกลับอย่างนั้นเลย ยังยังไม่ถึงบ้านใจเย็นๆ
ป่า เอฟ ซี รอชมหมูเด้งอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปหาหมูเด้งละ ไปทางนี้ ซ้าย นี่มันเป็นวันเกิดเหรอหมูเด้ง
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วหนึ่งวัน
อุ้ยพี่เจ๊ ตัวปลอมตัวจริงอะไรกันซ้อมบ้าง
อะไร ตัวจริงนี่ ไม่รู้ซ่อนตัวอยู่ มีตาอยู่นะเหรอ ไป ไอ้จีเจ ไป ไปทางหาหมูเด้งนะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปชมหมูเด้งกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เข้าแวะเข้ามาชมนะครับเดินตามไปพร้อมกัน เจ้าหมูเด้งร้อยเมนูน่ะนะ โอ้ละ นี่นะครับ ทางเข้าไปชมหมูเด้ง นี่ไง อันนี้คือใครเอ่ยแม่มาลิหรือเปล่า มาแล้วนะครับมาแล้ว ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับทางช่องเลยนะครับ
แม่มันตัวเบลอเลย โอ้ ไม่ใช่หมูเด้งลูกมะลิ แม่มะลิแม่มะลิ
แม่มาลิที่มาจากเขาดินนะครับ
อันนี้คือใคร
แม่มะลิ ใช่ เจอตั้งแต่ปิดเขาดินเลยนะครับ สวนสัตว์เขาดินหลายปีก่อนมาแล้ว
เขาดินย้ายมานี่ลูก เขายังมีชีวิตอยู่
อืมนี่คือเจ้าแม่มะลิ
แม่มะลิอายุยืนมากเลยนะ
โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้
เอาให้แม่ถ่ายเร็ว
แม่มะลินะครับ
มานี่เร็วๆ มายืนตรงนี้
ไปเดี๋ยวนี้
แม่มาลี
เดี๋ยวเราไปดูหมูเด้งกันต่อ เจ้าแม่มะลินี่เจอจากเขาดินเลยนะเขาดินปิด ชลาแล้วนะครับ เจ้าแม่มะลิ ทางนู้นก็ มีหลายตัวอ๋อใส่น้ำ เดี๋ยวเราไปชมนะใกล้ถึงแล้วนะครับ เจ้าหมูเด้ง ใช่ไหมฮิปโปโปเตมัส นี่ใครนี่เจ้าลิง ลิงน้อย โอ้ห้อยโหน
บ้านนี้หมูเด้ง
ไหน
ข้างในอ่ะ
ใช่เหรอ นะครับ เราวนไปนะครับ เจ้าหมูเด้งอยู่ข้างหน้าเราเท่านั้นเอง นะครับผู้ชมเยอะมาก เจ้าหมูเด้งอยู่ไหนเอ่ย เจ้าหมูเด้งไปทางไหนเนี่ย น่าจะตรงนี้แหละ ผู้ชม ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ เจ้าหมูเด้ง หนึ่ง สอง สาม นี่เหรอหมูเด้ง นี่เหรอคือเจ้าหมูเด้ง นี่เหรอเจ้าหมูเด้ง ตัวใหญ่จัง
นี่แม่มัน
อ้าวเหรอ แล้วหมูเด้งอยู่ไหนครับ
หมูเด้งนอน หมูเด้งนอนจ้า
อ๋อ นี่คือหมูเด้งตัวนี้ นั่นนะครับ ที่นอนในน้ำอ่ะ
เออ นั่นแหละหมูเด้ง เดี๋ยวรอก่อนนี่แม่มัน
อืม ผมมาต่างถิ่นก็ต้องหมูเด้งตอนนั้นตัวนี้เดียว ตอนที่ดังๆอะนะ นี่คุณแม่หมูเด้ง
ตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ใช่ป่ะ
โอ้ หมูเด้งหลับก็ตื่นแล้ว ตื่นหลับหลับ นี่ครับ เจ้าหมูเด้ง นี่คือแม่หมูเด้งนะคนตัวนี้
เหมือนกับว่าช่างเขาไปทำให้ห้องเตี้ยแล้วนะ อะไรบ้างอะเตี้ย ห้องดีหรือยัง
แม่หมูเด้งมาหาลูกแล้วปลุกลูกหรือเปล่า หมูเด้งหลับกลางวันซะงั้น
แม่มันไปปลุกเขาป่ะ
แม่ปลุกหลับแม่ปลุก แล้วตรงนู้นน่ะ
อันนั้นโทนี่พ่อเขา
พ่อหมูเด้งเหรอ โอ้ยอยู่กันครอบครัวเลยนะครับ
ดูดิ ลงไปละแม่ก็ลงไปละ
เฮ้ยหมูเด้งตื่นละหมูเด้งตื่นละแม่มาละ
ขี้เกียจลุก
<laughs> โชว์หน่อยสิหมูเด้ง
มันหลับจริงอะปิดตาละ เย้
อ่าหมูเด้งตื่นแล้ว แม่มุดน้ำไปหาแล้วน่ะ
หมูเด้งตื่นแล้วเหรอ
แม่มาดำน้ำอยู่นะครับ ส่วนแม่
เขียน เริ่มขยับแล้ว แกะ
เจ้าหมูเด้งหลับเลยนะครับ หมูเด้งยังหลับอยู่เลยครับตอนนี้ หมูเด้งหมูเด้ง
สรุปอองไปทำที่ลานจอดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม พอดีเขาส่งข้อความมาบอกว่าเขาเหม็นมากเลยอะในห้องน้ำเขาอะ สรุปเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับ หมูเด้งหลับอยู่นะครับ เดี๋ยวแอดไปหามุมถ่ายสักครู่
Bye.
นะเจเจ
I
He's one years old. It's, it's like you when you were a baby, you were cute, but now you're not cute.
Look at the ba- look at the mommy and the daddy.
Oh yeah.
Better take some pictures.
They're kissing. They're kissing.
อันนั้นพ่อกับแม่นะครับ พ่อกับแม่หมูเด้ง
Okay, oh yeah, I'm scared. No.
That's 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 that, yeah. That's the หมูเด้ง
Eh.
ดูใช่ไหมคะเออ เป็นไรอ่ะ ไปไปไป move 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 โอเค Hey
หมูเด้งเฮ้ย
hey no no just เอ่อ
หมูเด้ง
เอ้ยพิมพ์นี่ก่อนเอ้ย I'm I'm help I'm I'm coming as well.
แม่ปลุกแล้วครับ ตอนแม่จะเข้าไปปลุกแล้ว ชนก้นแล้ว
Yeah.
แม่ปลุกแล้วปลุกแล้ว
โอเค สองคนสองคน
ลูกตื่นได้แล้วลูก
Scared there.
คนมาเยอะแล้วน่ะ
Careful.
ปลุกแล้วตื่นได้แล้วลูกเอ
ตอนไหนหมูเด้ง
อไอ้ก้านั่นน่ะเห็นไหม
Right there, right there, that one, that one. Straight, straight ahead, straight ahead.
That one.
ตื่นโชว์หน่อย
Okay, hold me properly. I can't.
Yeah.
อ่าอ่าแม่ปลุกแล้วตื่นได้แล้วลูก เออ
Yeah. It's big now.
So big now, right? Yeah. Cuckoo!
เอาแล้ว แม่ ปลุกแล้วอ้า
Oh, she's like, yeah.
ใช่หรอ
She's so chubby, huh?
อ้าวดำน้ำหนีซะละ
She's she looks so yummy, right?
โอ้ยหมูเด้ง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 
Yummy. She looks so yummy.
I want to go down now.
She she looks good with like um uh ซีอิ๊วหวานอ่ะซีอิ๊วหวาน
อืม
Look at the Buddha cheeks. This is so cute.
ซีอิ๊วซีอิ๊วหวานหมูเด้ง
Look, it's moving. Yeah, Buddha just disappeared in the water.
She want leave me alone. Everybody, leave me alone.
She's like, I'm too famous for this. I'm too ugly for this.
Leave me alone. I want privacy.
มดนี่เจ๋ง
She's like, I can't even stand my
She want how, how would you feel
มดตะหน่อย
if I watch you like this every day?
หมูเด้งดำน้ำอยู่นะครับหมูเด้งอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม How would you feel if I watch you every day?
อึดได้นานมาก พี่โปนี่ดำน้ำได้นานมากนะครับ
Really? Really?
แล้วพ่อป๋องไปไหนอะคะ
เอาไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
<laughs> แล้วเรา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 ลงจากรถแล้วก็เดินมานี่เดินตรงเลย straight.
อะไร เดี๋ยวแม่พาน้องขึ้นไปตรงที่มัน มาปลุกให้มานอนใต้น้ำเหรอ
ค่ะ
ปลุกให้นอนใต้น้ำปลุกให้ตื่นนะครับ ยังไม่ตื่นนะ
Okay, okay, okay. Okay, okay, let's go, let's go, let's go.
หมูเด้งมาแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
แม่ลูกมาหายใจนิดนึง
หมดอึดหมดอึด
นอน
ทำไมนานจัง
นอน
นานกว่าหนึ่งร้อย
นี่คือเจ้าหมูเด้ง ผู้โด่งดัง มาแล้วครับ
เด้งวิ่ง
อย่าบังทางสิแม่ เด้งจะมาหาคน
ใครเข้ามาชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tampaidoo ด้วยนะครับ
เขาจับ น้องมาหม่ำนมหรือเปล่าลูก
มีด้วยเหรอหม่ำนม หาวถ้าหาวแล้ว
น้องจุ๊บจุ๊บนม
ใช่เหรอ
น้องกินนมเปล่า น้องกินนม ไม่ได้ นี่ไงน้องโชว์ skill การกินนม
เจ้าลิง
น้องโชว์
รักมือถือ รักมือถือ
โชว์ บอกว่าฉันก็เท่เหมือนกันนะ
เฮ้ย ไง เออ
ไม่วิ่งหรอก
ตัวเมีย นี่ยังมีตัวนี้อยู่ข้างๆแล้วนะครับ แอบดูคนเยอะจัง เจ้าหมูเด้งตื่นขึ้นมาแล้วดำน้ำโผล่มาแล้วนะครับ เจ้าหมูเด้งกับแม่ ไม่เดินขึ้นมาเล่นบนฝั่งเลยนะ อ้าวเดินขึ้นมาฝั่งแล้ว เด้งขึ้นมาหน่อย
กินนมกินนม
อ๋อกินนมจริงมั้งลอยขาอยู่นะ เจ้าหมูเด้งเจ้าหมูเด้ง นี่คือเจ้าหมูเด้งนะหมูเด้ง ลิงตุ่นแดง เจ้าหมูเด้งดำน้ำกินนมแม่อยู่นะครับ
มันอยู่ตรงนู้น
ได้ค่ะ
เฮ้ยมันกินนม
เอากับพี่เดียว
ไม่มีอ่ะ
แต่แม่เขาหายใจนะ
พุดพุดน้องลอยแล้ว ไหน พุดพุดน้องลอยข้าง
แล้วก็แม่ดำน้ำนานมาก
อันนี้หมูเด้งตัวจริงใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ดูด ดูดนมแม่ ตัวเล็กนะครับ
ตัวแล้วตัวแล้ว
ดำน้ำอยู่นี่โผล่เลยนะเจ้าหมูเด้ง
ไป ไปดิ ไป ไปแล้ว
ได้ดูแล้วใช่ไหม พอใจยัง โอเคไปไปพี่น้องส่งมาให้เราบ้าง
เดี๋ยวไป นี่แน่วันนี้ เปรี้ยวบอกเลย
ก็คงหลับไปแล้วนะครับ งั้นก็แอดขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่อง Tampaidoo ด้วยนะครับ สวัสดีครับ